คนสวย Good morning ค่ะลูก ฝอยทอง น้องฝอยทองคะ น้องฝอยทองคะ คนสวยคะ ตี 3:30 จะตี 4แล้วนะคะลูก คุณแม่คะ คุณแม่คะให้หนูตื่นได้แล้วค่ะ คุณแม่คะจะพาหนูไปไหนนะคุณแม่คะน่ะ มันน้องฝอยทองตื่นได้แล้วค่ะ น้องฝอยทอง ฝอยทองคะ คนสวยคะ ลูกชาวคะ เจ้าฝอย ฝอยเอ้ย ฝอยคะลูก <laughs> ได้สดคนสวยนอนนะคะ โอ้ คนสวยนอนกระดิกหางแก๊ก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 เนี่ย <laughs> ยังไงลูก นอนแบบไหนนี่ นอนหลับตาแบบไหนนี่ ตื่นยังเนี่ย ตื่นยังคะ ตื่นยังคะคนสวย ตื่นได้หรือยังคะ น้องฝอยทองคะ ตื่นได้หรือยังคะลูก ตื่นมาร้องเพลง Good Morning มะ ร้องเพลง Good Morning Lover กัน ฝอยทองคะ เดี๋ยวคุณแม่เรียกแล้วนะคะลูก เดี๋ยวคุณแม่เรียกพี่จ๋านะ พี่จะขอนอนต่ออีก5 นาทีได้ไหมคะ ขอนอนต่ออีก5 นาทีได้ไหมคะ <laughs> ดูหาง ดูหาง หน้านิ่งนะคะ หน้านิ่งแต่หางดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก อ๋อ คนสวยค่ะ ฝอยทองคนสวยค่ะ ตื่นได้หรือยังคะลูก ตื่นได้หรือยังคะ ตื่นเถอะเดี๋ยวแม่เรียกแล้วนะ เดี๋ยวแม่เรียกแล้วนะ เดี๋ยวแม่จ๋ามาตามแล้ว แม่จ๋ามาตามแล้วนะ คนสวยจ้ะ ฝอยทองคนสวยจ้ะ Hi Good morning ค่ะ ตื่นเถอะลูกปะ เอา ปะ ปะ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 อย่ากวนหนูเวลานอนได้ไหมคะ อย่ากวนหนูได้ไหมคะเวลานอนน่ะอย่ากวนหนูได้ไหมคะหนูนอนอยู่นี่จะปะจะปะเออคนเดินกวนว้ายคุณแม่จ๋ามาเรียกแล้วปะปะปะไปตื่นค่ะ Good morning นะคะพี่พี่ Good morning นะคะ คุณแม่จ๋ามาเรียกแล้วงั้นหนูจะต้องตื่นแล้วนะคะ น้องฝอยทองต้องตื่นแล้วนะคะ ตื่นแล้วนะคะ Good morning ค่ะแล้ว Good morning ค่ะพี่พี่ Good morning ค่ะไปทาง Good morning จ้ะจุ๊บปะปะ Good morning ปะน้องจะ Good morning ก็ได้ค่ะไปทาง Good morning ค่ะจะมาจะปะโอเคค่ะ โอเค โอเคปะปะตื่นได้แล้วนะคะท่านชายตื่นได้แล้วนะคะหนูนั่นน่วงนอนอยู่เลยนี่ จุ๊บปุยจุ๊บปุยฝอยทองค่ะ Good morning ค่ะ Good morning ค่ะ Happy Good morning นะคะ ค่ะ Good morning ค่ะ